ถ่ายรูปอยู่ใช่ไหมคะรอสักครู่เดียวนะคะรอสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะให้ลงไปถ่ายรูปแล้วและอีกหนึ่งรางวัลเท่านั้นเรียกว่ารางวัลใหญ่ของเรารางวัลนี้นะคะเป็นทองคำมูลค่าถึง 50,000 บาทนะคะจะมีเพียงแค่หนึ่งท่านเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดีนี่เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกัน ใช่เรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับทองคำมูลค่า 50,000 บาทในวันนี้นะคะจาก m sport นั่นเอง
ครับ
พร้อมหรือยังเอ่ยเดี๋ยวให้ผู้ชายข้างล่างมาก่อนนิดนึง
พร้อมแล้ว ข้างล่างกันมาข้างล่าง
เอาข้างล่างขึ้นมานะคะ ส่งหรือยังคะส่งหรือยังคะด้านล่าง ส่งแล้วใช่ไหม ฝาเมื่อกี้เก็บไว้ไหนคะ เดี๋ยวปี5เรามีแจกอีกนะคะเก็บไว้ส่งปี5ได้นะ
แล้วก็
ทุกคน
ที่
ด้วยถูกต้องเราจะมีรางวัลพิเศษให้ด้วยนะคะปีที่5นะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะรางวัลที่หนึ่ง
อ่ะ
รางวัลสุดท้ายนะคะกับรางวัลใหญ่นะคะของเรา
ถ้าผมจับได้ชื่อตัวเอง
ทอง ค่ะ
ถ้าผมจับได้ชื่อตัวเอง
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
ไม่ให้ค่ะไม่ให้เอาดิเขาบอกนิ่งๆไว้ใช่ไหม
นี่วะ
นิ่งๆไว้
เออทำเนียนๆไว้แบบไม่รู้เรื่อง
อ่ะ
โอเคพร้อมแล้ว
ค่ะ อ้าว
ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ผู้โชคดีของเรานะคะได้รางวัลเป็นทองคำมูลค่า
โอ้
50,000 บาท
จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้โชคดีที่อยู่ณที่นี้นะคะเลี้ยงข้าวเย็นด้วยนะคะคืนนี้ 50,000 บาทนะคะกับรางวัลของเรานะคะรางวัลใหญ่ของเรานะคะ
อ่ะให้คุณมิกเป็นคนอ่านดีกว่า
ครับผม สำหรับผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัล 50,000 บาทนะครับ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่จังหวัดกรุงเทพของเรานี่เอง
โอ้โห
โอ้อยู่ไกลๆอยู่ใกล้ๆใครส่งมานะคะรอลุ้นกันเลย
ได้ เสียใจไม่ใช่ชื่อตัวเอง
นี่แสดงว่าแอบส่งใช่ไหมคะ
แอบส่งครับแอบส่ง
ค่ะ
และผู้ที่โชคดีนะครับได้แก่คุณกาญจนาพรโพเจริญครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณได้รับทองคำมูลค่า
ยินดีด้วยนะ
50,000 บาทจาก M Sport ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปนะคะภายหลังนะคะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุก